บริษัท SPACEX ผู้นำด้านเทคโนโลยีขนส่งอวกาศภาคเอกชนชื่อดัง ประกาศความร่วมมือทางธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศครั้งใหม่กับบริษัท Space Adventures ผู้มีประสบการณ์นำส่งนักท่องเที่ยวขึ้นสู่ห้วงอวกาศด้วยยานโซยุสของรัสเซียมาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดทั้งสองบริษัทเปิดให้ผู้สนใจจับจองตั๋วโดยสารจำนวน สี่ ที่นั่ง เพื่อเดินทางท่องเที่ยวไปกับแคปซูลขนส่งนักบินอวกาศดรากอนที่พัฒนาโดย SPACEX ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ นักท่องเที่ยวที่ตัดสินใจจะไปชมห้วงอวกาศกับโครงการนี้ จะได้ล่องลอยอยู่ในวงโคจรรอบโลกเป็นเวลาไม่เกิน ห้า วัน ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือภายในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นอย่างช้า แคปซูลขนส่งดรากอนจะนำพวกเขาขึ้นสู่ระดับความสูงเหนือพื้นโลกที่ไกลกว่าระยะไปถึงสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส สองถึงสาม เท่า หมายความว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะได้เดินทางไปสัมผัสห้วงอวกาศส่วนที่ลึกยิ่งขึ้นเป็นประวัติการณ์ซึ่งยังไม่มีนักท่องเที่ยวจากโลกคนใดเคยไปถึงมาก่อน ผู้แทนของบริษัท Space Adventures ระบุว่าจะไม่มีการเปิดเผยสนนราคาของค่าเดินทางในโครงการนี้ แต่บอกได้ว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกับผู้ดำเนินธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศรายอื่นๆ ในอดีต บริษัท Space Adventures เคยคิดค่าเดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติราว ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งเที่ยว โดยมีลูกค้าเป็นคนดังและมหาเศรษฐีมาแล้วถึง แปด คน ทางบริษัทยังตั้งราคาสำหรับตั๋วของเที่ยวบินรอบดวงจันทร์ที่จะมีขึ้นในอนาคตไว้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนแคปซูลดรากอนนั้น เดิมถูกออกแบบมาให้เป็นยานขนส่งนักบินอวกาศขององค์การนาซาเพื่อใช้เดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ แต่ก็สามารถนำมาใช้ในภารกิจเชิงพาณิชย์ได้เช่นเดียวกัน โดย SPACEX เป็นบริษัทเอกชนที่นาซามอบหมายให้ดำเนินการพัฒนาและบริหารการใช้งานแคปซูลขนส่งนี้ แคปซูลขนส่งนักบินอวกาศดรากอนประสบความสำเร็จในการทดสอบเข้าจอดเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศนานาชาติ เมื่อเดือนมีนาคมของปี สองพันสิบเก้า โดยเป็นการทดสอบที่ไม่มีนักบินอวกาศเดินทางไปด้วย อย่างไรก็ตาม จะมีการทดสอบบินโดยใช้มนุษย์อวกาศตัวจริงภายในปีนี้ องค์การนาซาและบริษัท SPACEX ทดสอบการใช้งานระบบขนส่งมนุษย์ขึ้นสู่ห้วงอวกาศรุ่นใหม่เป็นครั้งแรก โดยปล่อยจรวด Falcon ไนน์ ที่ติดตั้งแคปซูลบรรทุกนักบินอวกาศดรากอนให้ออกเดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติในเวลาตีสองสี่สิบเก้านาทีตามเวลามาตรฐานตะวันออก หรือตรงกับเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีตามเวลาในประเทศไทย การทดสอบครั้งนี้มีขึ้นเพื่อเตรียมการให้นาซาสามารถส่งคนไปปฏิบัติภารกิจในห้วงอวกาศได้ด้วยตนเองเป็นครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งทศวรรษ หลังจากสหรัฐยุติการใช้งานยานขนส่งอวกาศแอตแลนติสไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และต้องใช้ยานโซยุสของรัสเซียในการขนส่งนักบินอวกาศแทน แคปซูลบรรทุกนักบินอวกาศดรากอนเป็นผลงานการออกแบบและสร้างขึ้นโดย SPACEX ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่นาซามอบหมายให้รับผิดชอบดำเนินโครงการนี้ ถือเป็นความร่วมมือทางธุรกิจและเทคโนโลยีที่ช่วยให้นาซาประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่าย และเปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาบุกเบิกธุรกิจด้านอวกาศได้มากขึ้น ตัวแคปซูลนั้นออกแบบโดยดัดแปลงจากต้นแบบของยานบรรทุกสัมภาระเพื่อนำส่งยังสถานีอวกาศนานาชาติในอดีต แต่มีการติดตั้งระบบปรับสภาพแวดล้อมเพื่อสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้น และติดตั้งเครื่องยนต์ขับดันพลังสูงเพื่อดีดตัวออกหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับจรวดนำส่ง สำหรับขั้นตอนในการทดสอบนั้น จรวดนำส่ง Falcon ไนน์ ซึ่งผ่านการใช้งานมาแล้วหลายครั้ง จะทะยานขึ้นจากแท่นปล่อย สามสิบเก้า เอ ที่ศูนย์อวกาศเคนเนดีในรัฐฟลอริดา ซึ่งแท่นปล่อยแห่งนี้เคยเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของยานอพอลโลไปยังดวงจันทร์ และเคยเป็นแท่นปล่อยยานแอตแลนติสในการเดินทางเที่ยวสุดท้ายมาแล้ว การทดสอบครั้งนี้จะยังไม่มีนักบินอวกาศตัวจริงเดินทางไปด้วย แต่จะใช้หุ่นสวมชุดนักบินอวกาศให้นั่งอยู่ในแคปซูลดรากอนแทน โดยมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงกระแทก และข้อมูลความเปลี่ยนแปลงต่างๆของสิ่งแวดล้อมภายในแคปซูลอยู่ตลอดเวลา ทีมงานยังตั้งชื่อให้หุ่นนักบินอวกาศตัวนี้ว่าริปลีย์ ตามชื่อของตัวละครในภาพยนตร์ดังอย่างเอเลี่ยน ซึ่งนำแสดงโดยซิกอร์นีย์ วีเวอร์ หลังจรวด Falcon ไนน์ทะยานขึ้นไปไม่กี่นาที ส่วนของจรวดท่อนล่างที่ใช้ในการนำส่งระยะแรกจะแยกตัวออก และตกกลับลงมาจอดบนทุ่นซึ่งเป็นโดรนลอยน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติก จรวดระยะที่สองจะยังคงนำส่งแคปซูลต่อไป จนในนาทีที่ สิบเอ็ด หลังจรวดทะยานออกจากฐานปล่อย แคปซูลจะแยกตัวออกในห้วงอวกาศและเดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติด้วยตนเองในอดีตนั้นยานบรรทุกสัมภาระที่เข้าจอดเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศนานาชาติจะเข้ามาทางด้านล่าง ด้วยแขนกลของสถานีอวกาศจะยื่นออกไปดึงยานให้เข้ามาประกบท่าจอด แต่ในครั้งนี้แคปซูลดรากอนจะเข้าจอดเชื่อมต่อทางด้านหน้าของสถานีอวกาศแบบอัตโนมัติ โดยใช้วงแหวนเชื่อมต่อรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ และมีนักบินอวกาศที่ประจำการบนสถานีอวกาศนานาชาติจับตาดูอย่างใกล้ชิดยานแคปซูลดรากอนซึ่งเป็นแคปซูลรุ่นใหม่ของบริษัท SPACEX เดินทางกลับสู่พื้นโลกแล้ว หลังปฏิบัติภารกิจทดสอบการส่งยานแคปซูลรุ่นใหม่ไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคมปีที่ผ่านมา สื่อต่างประเทศรายงานว่า ยานแคปซูลดรากอนอันเป็นยานแคปซูลรุ่นใหม่ของบริษัท SpaceX ได้เดินทางกลับสู่พื้นโลกแล้ว บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก อยู่ห่างจากชายฝั่งรัฐฟลอริดาหลายร้อยไมล์ ตามรายงานระบุอีกว่า ยานแคปซูลดรากอนดีดตัวออกมาจากสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ไอ เอส เอส เมื่อเวลาตีสองสามสิบนาที และตกลงสู่พื้นโลกเมื่อเวลาตีสองสี่สิบห้านาที โดยก่อนหน้านี้ยานแคปซูลดรากอนได้ถูกส่งขึ้นไปในอวกาศเมื่อวันที่ สอง มีนาคม เพื่อทดลองตามเป้าหมายของบริษัท SpaceX ในการพยายามนำผู้คนเดินทางออกไปยังห้วงอวกาศ ซึ่งการทดสอบยิงครั้งนี้มีขึ้นภายใต้โครงการการขนส่งนักบินอวกาศในเชิงพาณิชย์ขององค์การนาซา ซึ่งได้ทำสัญญาว่าจ้างกับบริษัท SpaceX และ Boeing เป็นผู้ดำเนินการ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวมีมูลค่าสูงถึง แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีนาคมปี สองพันสิบเก้า Crew Dragon ได้ประสบความสำเร็จในการทดสอบ Demo วัน Orbital Flight Test หรือการทดสอบวงโคจรการบิน ทดสอบการบินครั้งแรกที่ไม่มีลูกเรือ ใช้หุ่นจำลองนักบินอวกาศชื่อริปลีย์ และใช้เวลา สองสาม วันก็สามารถเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศนานาชาติ แล้วกลับมาสู่โลกได้สำเร็จ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันสิบเก้า ได้เกิดเหตุระเบิดระหว่างการทดสอบระบบซูเปอร์ดราโก และได้ทำอีกครั้งในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า จนสำเร็จ ต่อมา สิบเก้า มกราคม SpaceX ได้เข้าสู่การทดสอบ In-Flight Abort Test หรือ ไอ เอฟ เอ การทดสอบการยกเลิกการบินโดยทดสอบยานสามารถเคลื่อนที่แยกจากจรวดที่กำลังขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ภายใต้สภาพบรรยากาศที่เลวร้ายหรืออันตรายให้กลับมาสู่โลกอย่างปลอดภัย และผลการทดสอบนั้นสำเร็จตามเป้าหมาย ล่าสุดไม่กี่วันก่อน การส่งมอบยานอวกาศได้มีการทดสอบสัญญาณรบกวนแม่เหล็กไฟฟ้า นาซามีโครงการ Space Transportation System หรือ เอส ที เอส หรือระบบการขนส่งอวกาศเพื่อลำเลียงนักบินอวกาศไปยังสถานีอวกาศ โดยใช้กระสวยอวกาศ ซึ่งหลังจากจบภารกิจแล้วก็สามารถนำบางส่วนกลับมาใช้ใหม่ได้ ช่วยให้ประหยัดงบประมาณ แต่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด ก็ไม่สำเร็จ จึงต้องประกาศยุติโครงการ หลังจากนั้นสหรัฐก็ไม่สามารถส่งนักบินอวกาศไปสู่อวกาศได้ นอกจากเรียกใช้บริการยานอวกาศโซยุสของรัสเซีย ปี สองพันสิบสี่ นาซาประกาศเลือก Boeing และ SpaceX เพื่อขนส่งลูกเรือของสหรัฐไปและกลับจากสถานีอวกาศ โดยใช้ยานอวกาศ ซี เอส ที หนึ่งศูนย์ศูนย์ Starliner ของ Boeing ด้วยงบมูลค่า สี่จุดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ และ Crew Dragon ของ SpaceX ด้วยงบมูลค่า สองจุดหก พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีเป้าหมายเพื่อยุติการพึ่งพารัสเซีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม Commercial Crew SpaceX ได้ผ่านการทดสอบมาแล้วตั้งแต่ Pad Abort Test ทดสอบดีดตัวขึ้นจากฐานปล่อยสำรวจเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพัน สิบห้า หรือการทดสอบวงโคจรการบิน ทดสอบการบินครั้งแรกที่ไม่มีลูกเรือ ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศนานาชาติแล้วกลับมาสู่โลกได้สำเร็จ ส่วนแคปซูลจะถูกนำมาปรับแต่งใช้ในการทดสอบ In-Flight Abort Test แต่ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันสิบเก้า ได้เกิดเหตุระเบิดระหว่างการทดสอบระบบ Super Draco และได้ทำอีกครั้งในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า จนสำเร็จ และ สิบเก้า มกราคม SpaceX ได้ทดสอบ In-Flight Abort Test หรือการทดสอบการยกเลิกการบินจนสำเร็จ ต่อไปจะเป็นการทดสอบการบินพร้อมด้วยลูกเรือเป็นครั้งแรก หรือ Crew Dragon Demo ทู ซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ นี้ หากสำเร็จ SpaceX ก็จะสามารถส่งนักบินอวกาศของสหรัฐไปยังสถานีอวกาศนานาชาติได้ โดยไม่ต้องพึ่งพารัสเซีย และจะเห็นโครงการส่งมนุษย์ไปท่องเที่ยวรอบดวงจันทร์ในอนาคตอีกด้วย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว